โอเคครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการต่อ เอฟ ที พี ของกล้อง Nikon ซี แปด และ ซี เก้า นะครับ ซึ่ง วิธีนี้จะสามารถต่อแบบไร้สายได้เลยนะครับผม โอเค ให้มาที่เมนู Network นะครับ แล้วก็อันแรกคือให้ไปปิด Airplane Mode ก่อนนะครับ ให้ตั้งเป็น Off นะครับ เสร็จคราวนี้มาที่ Connection to เอฟ ที พี Server นะครับผม ก็ไปที่ Network Setting นะครับ Create Profile อ่าแล้วก็ Config Manual นะครับ ตั้งเป็น Wireless LAN นะครับ แล้วก็โอเคอ่าไปที่ General ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อที่เราใช้ตั้งในการ setup ตัวนี้นะครับ ผมก็ใช้อันเดิมก็ได้ก็เป็น ดับเบิลยู แลน หนึ่ง ไป แล้วก็ไปที่ Wireless Wireless นี้ เอส เอส ไอ ดี ก็คือชื่อของ Hotspot ที่เราจะต่อนะครับ ซึ่งอของผมเซตไว้แล้วนะครับ ก็จะเป็นโอเค แล้วก็อันนี้ก็เป็น password ของที่ใช้ต่อ Hotspot นะครับ โอเค กรอกเสร็จแล้วนะครับ ก็ออกมาข้างนอกนะครับ แล้วก็ไปที่ เอฟ ที พี นะครับผม อ่า Server Type Server Type นะครับ ก็ใส่เป็น เอส เอฟ ที พี นะครับ ส่วน Address นะครับ ก็ใส่เป็น เอฟ ที พี โอเค Folder ไม่ต้องใส่นะครับ Port ยี่สิบสอง Passive Mode ให้ปิดนะครับ โอเค Login Anonymous ให้ปิดนะครับ แล้วก็ให้ใส่ User ไอ ดี นะครับ ของเอ่อ Pixit นะครับ อันนี้จะเป็น User สำหรับสำหรับ เอฟ ที พี นะครับ โอเค หลังจากกรอก User Password เสร็จนะครับ ก็กดออกไปนะครับ แล้วก็ออกไปข้างนอกนะครับ อันนี้เราก็กดที่ตัวนี้เลยนะครับ มันก็จะทำการต่อ Wi-Fi เอ่อ ต่อ Hotspot ของเรานะครับ แล้วก็ Connect ไปที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ ซึ่งถ้าขึ้นอย่างนี้ก็คือแปลว่า Connect Connection สำเร็จนะครับผม โอเค แล้วก็ไปที่ Option นะครับ ผมจะเปิดเป็น Auto Upload ไว้นะครับ แล้วก็ตัว Upload เนี่ย ผมจะตั้งเป็น JPEG ไว้นะครับ แล้วก็ตัว JPEG card อันนี้เราก็เซตให้ถูกนะครับว่าเป็นการ์ด primary หรือ second นะครับ โอเค นอกนั้นก็ไม่ต้องเซตอะไรนะครับผม โอเค แล้วก็ออกไปนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองถ่ายรูปหนึ่งนะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ สิบ วินาทีในการขึ้นนะครับผม รูปก็จะมาแล้วนะครับ โอเค แล้วก็ ข้อควรระวังนะครับก็คือ ขนาดไฟล์นะครับ เพราะว่า ซี แปด กับ ซี เก้า นี้ ขนาดไฟล์ค่อนข้างใหญ่นะครับ อันนี้ผมตั้งเป็น JPEG S เลย เพราะว่า เอ่อ JPEG M เนี่ยก็ หกพัน JPEG L นี่ แปดพัน ซึ่งมันใหญ่มาก แล้วมันจะใช้เวลาในการ อัปโหลดค่อนข้างนานนะครับ อันนี้ก็ต้อง ระวังนิดนึงนะครับ ส่วนการใช้งานเนี่ย สมมุติว่าเราถ่ายอยู่ แล้วเราปิดกล้องนะครับ พอเราเปิดใหม่เนี่ย มันก็จะใช้เวลาบูต อัตโนมัติประมาณ ห้า วินาที นะครับ ก็ดูจากหน้าจอได้ เดี๋ยวมันจะมี สัญญาณขึ้นนะครับ ก็คือมันจะต่อ hotspot อ่ะ อันนี้ก็คือ อันนี้คือพร้อมแล้วนะครับ แล้วก็ สมมุติว่าระหว่างถ่ายเนี่ย สมมุติว่าสัญญาณหาย พอเรากดไปแล้วเนี่ย พอสัญญาณกลับมารูปมันก็จะกลับมาอัพ อัปโหลดให้อีกทีหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็ ค่อนข้างสะดวกนะครับ อันนี้ก็ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนใช้ Nikon นะครับผม โอเค วิธีปิดนะครับ ก็เข้ามาที่เมนู เอฟ ที พี Server นะครับ แล้วก็ ไปที่ End Current Connection นะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะปิดแล้วนะครับ ตัวสัญญาณกับ เอฟ ที พี หายไปแล้วนะครับ ถ้าต้องการเปิดก็กลับเข้ามาที่ Network Setting แล้วก็ กดโอเคที่เมนูนี้เลยนะครับ มันก็จะทำการต่อ Hotspot แล้วก็ต่อเซิร์ฟเวอร์ให้เรานะครับ แล้วก็ข้อควรระวังนะครับ คือมันจะมีการเซตตัวนี้ Router Frequency Band นะครับ ก็ให้เซตเป็น สองจุดสี่ทับ ห้า จี ไว้เลย เพราะว่าบางทีมันจะมีการสลับระหว่าง สองจุดสี่ กับ ห้า ใน Hotspot ของเรานะครับ ก็เซตเป็นแบบออโต้ไว้เลย ก็จะได้ไม่มีปัญหาในการต่อนะครับผม โอเค ขอบคุณครับ